เสียงเพลงดัง ติดลิขสิทธิ์แน่เลยเนี่ย นอนน้อย นอนน้อยทำอะไร ต้องล็อกไว้เงี้ยไม่งั้นเขาจะอ้าปากกัด โซนนี้ชอบกัดเหลือเกินนอนน้อยไม่เป็นไรแก้ไม่หาย โดนตีไปจำ โดนตีไปจำเนี่ย ใช่ไหม โดนตีไปจำไหม บอกท่านผู้ชมดิ นอนน้อยโดนตีประจำเลยเพราะมันดื้อ ความดื้อของมันเนี่ย ถ้างับคอพ่อจะตีเด้อ ตีได้ไหมเนี่ยตีไม่ได้อีก แน่ ให้ฟ้องหน่อยเถอะโอ้ฟ้องไม่ได้ ฟ้องคนดูหน่อยเถอะ พูดได้ไหมเนี่ยพูดได้ไหม ฟ้องคนดูได้ไหมไม่ได้เหรอ ฟ้องหน่อยเนี่ยขอฟ้อง <laughs> ไม่ฟ้อง ไม่ฟ้องว่าดื้อเหรอก็นอนน้อยมันดื้อจริงเนาะ นอนน้อยดื้อจริงๆนะทุกคน ดื้อจริงๆดู